จักสิเฮ็ดแนวใดน้อ อ้ายบุญจันทร์ก็มาเสียกะทันหันแนวนี้ จักสิหันหน้าไปหาผู้ใด ผู้ใดก็มีแต่จ่มว่าบ่มีเงิน ผู้เพิ่นมีเพิ่นก็บ่หาญให้เรายืมเพิ่นย้านบ่คืนเพิ่นบ่หรือจั่งใด มีแต่เอื้อยนี่ล่ะที่สิช่วยได้ ลองไปเว้ากับเอื้อยเบิ่งก่อนนะ
กินน้ำกินได้แล้วไว้ หาหม่องพักผ่อนกันนะจักคราว ซ้ำนี่ลูกมาแต่โรงเรียนนี่
เอื้อย
อิหยังล่ะน้ำคือแล่นหน้าตาตื่นมาคักแท้
เอื้อย โอ๊ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย
มันเป็นหยังมันคือสิมาแล่นคักแท้
โอ๊ย ก็มีแนวสิเว้าสิปรึกษานี่ล่ะ
ปรึกษาอิหยัง
คันแม่นสิไปเว้ากับผู้อื่นก็คือสิ เพิ่นก็คือสิช่วยบ่ได้ดอก ก็ยังว่าอ้ายบุญจันทร์นั่นเสียแล้ว
อุ๊ยเจ๊จังว่าจังซั่นนางเมื่อวานคือเราเว้านำกูดีๆอยู่
โอ๊ย เลาเสียว่างหั้นนี่ล่ะเสียกะทันหันเอื้อย
โอ้
จักสิเฮ็ดแนวใด
ยตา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 ยไอ้บุญจันทร์โอ้ยไปเฮ็ดจังไดจังโคตรเสีย
ก็จั่งว่านี่แหล้วจักเพิ่นเฮ็ดอีท่าใดติ ได้ยินแต่หมู่เพิ่นโทรมาบอกว่าเสียแล้ว แต่ว่าจักข้อยสิเฮ็ดแนวใด จักข้อยสิช่วยแนวใด จักข้อยสิหันหน้าไปพึ่งไผ
แล้วเฮ็ดจังไดล่ะนางมันสิเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ข้อยก็บ่มีเงินมีคำนี่แหล้วเอื้อย ก็อยากให้เอื้อยช่วยเรื่องเงินเรื่องหยังไปจั่งซั้นติ
สิให้เอื้อยซอย
แม่น
โอ้ยเอื้อยก็กำลังไปอั่นซื้อของมาใหม่ก็มีบ่หลายเดะนางมึงสิเอาหลายปานใดล่ะมึงสิเอาหลายปานใด
ก็แล้วแต่เอื้อยสิให้นั่นล่ะ จักสองสามหมื่นก็ได้
เอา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 เอื้อยสิโอนให้สองหมื่น
โอ๊ย ก็ยังว่า
เอาเอามาสแกนสแกน
โอ๊ย อะ
เอาสองหมื่นเด้อเอื้อยก็สิซอยได้ส่ำนี้ล่ะเอื้อยก็บ่ได้ซอยเอื้อยก็มีบ่หลายเอื้อยก็สิไว้พออั่นได้ลูกให้เต้าได้กินนำเอื้อยซอยส่ำนี้เด้อเอื้อยเสียใจนำเด้อ
โอ้ โอ้ย ขอบคุณหลายหลายเอื้อย คันเอื้อยบ่ช่วยจักสิหันหน้าไปพึ่งผู้ใด
เออคนเรามันก็ยามยามเบิ่งกันดูแลกันยามนี้ล่ะเฮ็ดจั่งใดความเป็นความตายนั่นมันบ่เข้าไผออกไผ
ความเป็นความตายอิหยังวะ
ไปไปไปฟ้าวไปจัดงานจัดหยังไปไปไปเด้อเอื้อยเอาควายเข้าคอกแล้วเอื้อยสินำก้นออกไปไปไปเอิ้นพี่อ้ายมึงไปกางเต็นท์กางหยังซอยเด้อ
เอออั่น เอ้า คือสิให้กางเต็นท์วะ โอ้ เอื้อย อั่น เอาจั่งซี้ เออ เดี๋ยวสิบอกไปก่อนเด้อ
เออเออนั่นล่ะพี่อ้ายมึงอยู่หั้นเอิ้นไปกางเต็นท์ซอยเด้อเอื้อยสิไปเอาควายก่อน
อือ มันคือสิให้กางเต็นท์วะ อ้ายบุญจันทร์เสียซื่อซื่อคือสิให้กางเต็นท์ โอ๊ย ฟ้าวโทรบอกก่อนดอก ได้เงินแล้วไง ฮัลโหลอ้าย เออเออเออ แม่นแม่นลงโลดลงโลดได้เงินมาจากเอื้อยล่ะสองหมื่นว่าหั้นนั่นสิลงเท่าใดก็ลงโลด
แน่นาง มึงมายืนเฮ็ดหยังอยู่นี่ใช่ว่ามึงสิฟ้าวไปคือบ่ฟ้าวไปเตรียมงานเตรียมการกูบ่ฟ้าวไปกางเต็นท์น่ะมันแหละมึงมายืนเฮ็ดหยังอยู่นี่บอกก็ตะก็ไผ
เว้ากับอ้ายบุญจันทร์
ชั่วก็ไอ้บุญจันทร์เนี่ยมึงบอกกูไอ้บุญจันทร์ตายมึงสิลงบอกก็ไอ้บุญจันทร์เนี่ยจังได
ไผล่ะว่าอ้ายบุญจันทร์ตาย
กับมึงว่าเล่าเสียแล้วเล่าเสียแล้ว
ก็เลาเสียเดี๋ยวเลาเสียให้เลาว่างหั้นนี้ ข้อยก็ได้เงินแล้วข้อยก็สิฟ้าวเอาไปให้เลานี่โทรบอกเลาว่าอยากลง
อันมึงว่าเล่าเสียนี่เสียให้โลบ่มายืมเงินกูไปเสียให้โลบ่เดี๋ยวนี้
ก็นี่ล่ะอ้ายอ้าย อันลงเท่าใดก็ลงโลดเด้อได้เงินแล้ว
โธ่ มึงคือมามวนแต่อาม่าโอนมาคืนกูแล้วนี่เลย
เออ